Mind&Nat
เชิญครับเชิญเข้ามาบริษัทบันนี่คอร์ปอเรชั่นมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้บริษัทเธอเหรอตึกสูงเชียวสี่ชั้นแน่
ใช่แล้วเพราะว่านี่เลยครับทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์บันนี่คลิปที่ผ่านๆมาทำให้บันนี่ได้มีเงินซื้อบริษัทบันนี่คอร์ปอเรชั่นเอนเตอร์เทนเมนต์แอนด์มีเดียเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ใช่พูดอย่างนี้นี่ฮะ
<laughs>
เอาไม่เป็นไรช่างมันเถอะเรามาดูกันว่าภายในบริษัทบันนี่มีอะไรบ้างตอนนี้เนี่ยเอาเอายอดไลค์เนี่ยไปซื้อบริษัทหมดแล้วแต่ว่าเออไม่มีโต๊ะทำงานนะฮะอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กันเพิ่มเข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับ
โอ้ยจะได้มีอุปกรณ์มาทำงานเหรอ
ใช่ อันนี้ลิฟต์นะครับ คืองบหมดก็เลยเอาสวิตช์ไฟมาทำเป็นสวิตช์ลิฟต์
โอ้ย
ตอนนี้ลิฟต์ของเรากำลังเดินทางลงมานะครับ ขอให้ผู้โดยสารที่จะขึ้นลิฟต์ทุกท่านเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับ ร่มเย็นสดชื่น อย่าใจร้อนนะอย่าใจฮ้อน
โอ้
อย่าใจฮ้อน เราจะให้ลิฟต์ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ทุกคน เย้ ตอนนี้ลิฟต์เราขึ้นข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหยุดอยู่บนชั้นดาดฟ้าลาลาลาเลย
ว้า ว
อุ้ยลิฟต์เอียง
โอ้เราต้องยืนให้ balance แหละฉันว่า
เราต้องยืนให้ balance ใช่บันนี่เธออ้วนเกินไปทำให้ลิฟต์มันน้ำหนักมันไม่สมดุล
นี่บันนี่ ฉันรู้สึกว่าบริษัทของเธออันเนี้ยมันดูดีกว่าทุกหลังที่ผ่านๆมาเลยนะ
มันแน่อยู่แล้วบันนี่คัดเลือกของบันนี่ด้วยตัวเองเลยนะเนี่ยนี่เนี่ยบันนี่จะทำเป็นห้องทำงานของบันนี่เอ๊ะเป็นห้องนอนดีกว่าเห็นไหมเนี่ยหอคอยเราสามารถมองเห็นทุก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 ทิศทิศทิศทางเลย
อุ้ยบันนี่ดูสิ จากข้างนอกมองมาไม่เห็นเราด้วยอะ
ไม่เห็นเพราะว่าบันนี่ติดฟิล์มไปมาข้างล่าง
ว้าว
เอ้ยตัวอะไรนี่เหมือนชิโนบุเลยนี่ชายเกิล
เฮ้ย ใช่บันนี่
ว้ายแล้วมาทำมาทำร้ายอะไรบริษัทบันนี่เนี่ย
เว้ ย เฮ้ยแต่ว่าตึกเธอมีตั้งสี่ชั้นมันดูสูงมากอยู่นะ
โว้กระจกกระเด็นอ่ะ
ว้าว ว้าย
ลางไม่ดีอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ตัวอะไรอะ
เมื่อกี้มันชิโนบุไงบันนี่เสาหลักมันแรงอ่ะ
โอ้แล้วออกมาทำไมอ่ะโอ้บ้านบันนี่บริษัทบันนี่พังเลยบันนี่มีเดียคอร์ปอเรชั่นแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์เอ๊ะอะไร
โอ้ยบันนี่เธอพูดแต่ละรอบใช่
พูด พูดสามรอบไม่เหมือนกัน โอ้ยตายโอ้บ้านพังแล้วอ่ะทุกคนขอไลค์เยอะๆหน่อยจะได้ซื้อบ้านใหม่อ่ะ
โอ้ยยังไม่ทันจะได้มีบริษัทเลยแต่ว่าชิโนบุมาก็ดีอย่างหนึ่งนะบันนี่
เอ๊ะบันนี่สงสัยว่าบ้านบันนี่พังง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเธอจะได้รู้ว่าตึกของเธอเนี้ยปลอดภัยจริงหรือเปล่าจะได้มีตึกที่มั่นคงจริงๆไว้สร้างบริษัท
ตึกบันนี่ก็ปลอดภัยนะชายเกิลนี่ยิงแล้วยิงอีกก็ไม่เห็นจะพังเลยเนี่ยดูสิ
ลองปาระเบิดใส่เลยสิบันนี่
โอ้บันนี่ยิงนิวเคลียร์ไปหลายดอกแล้วชายเกิลไอ้
เอ้ย
ทำบ้านบันนี่พังอีกแล้วว่า
โอ้โหยกระจกหลุดเป็นแผ่นๆเลย
เข้ามาสิเข้ามาสิเอาอะ
เออบันนี่เธอก็รู้นี่นะว่าเธอสู้มันไม่ได้นะ
แง่ชายเกิลฉันว่าเราไปสร้างบ้านหลังใหม่ดีกว่า บ้านหลังนี้เอาไม่อยู่แล้ว งบหมดแล้วอ่ะ
ฉันว่างบเธอคงหมดจริงจังน่ะ
ตึ๊ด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 ฮะขึ้นบ้าน
ไปขึ้นบ้านเธอรอบนี้นี่คือลำบากเหลือเกิน
ก็งบมันหมดอ่ะชายเกิลเธออย่าบ่นสิทำไงได้คนไม่มีงบ อืม
โอ้
อุ๊บอะไร
ฉันเข้าบ้านเธอไม่ได้
ไหนดูซิ
อ้าวเข้าได้เฉย
เข้าได้เฉยชายเกิลเธอนี่ชอบโวยวายและเป็นกระต่ายตื่นตูมตลอดเวลา
ฉันไม่ใช่กระต่ายนะเธอต่างหากเป็นกระต่าย
เอ๊ะเดะเดะเดะ ชายเกิลเราสามารถป้องกันชิโนบุได้จากตรงนี้เลยเนี่ยเรามีห้องกระจกงบหมดแล้วทำได้แค่นี้แหละ
<laughs> แค่นี้ก็ดีแล้วแหละ อย่างน้อยก็มีอะไรป้องกันน่ะบันนี่
ชายเกิลช่วยดูหน่อยซิว่าตรงไหนบ้างเขาจะมาตรงไหน
เอ๊ะฉันกำลังช่วยมองหาอยู่นะ
เห็นเปล่า ชายเกิลเห็นบ้างไหมเนี่ย
ฉันยังไม่เห็นเลย
ฉันว่าฉันเห็นไกลๆนะสีชมพูชมพูเนี่ย
ชมพูชมพูก็บันนี่อะดิ
อ๋อขนตาบันนี่นี่นาก็ว่าทำไมเห็นไกลๆ
<laughs> บันนี่เธอมีขนตาเป็นสีชมพูด้วยหรอ
<laughs> เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ไปเนี่ย
เออ
ยังไม่ทันได้รีวิวบ้านเลยเนี่ย
มาแล้วนะมา standby เลย
โอ้โหพร้อมมากบันนี่พร้อมมากพร้อมก็เข้ามาเลยชิโนบุ
โอ้โหยจะรอดไหมเนี่ย
โอ้วิ่งแล้วชายเกิลแยกกับชายเกิลก่อนดีกว่า
เอ้ยเอ้ยถอยก่อน ว้า
ชายเกิลแล้วเธอจะถอยลงข้างล่างทำไม
ย เออใช้ก็ใช้ก็ถอยผิดนะ
วิ่งเลย บันนี่ยังรอดนะจ๊ะเบเบ้เบเบ้เบเบ้ว้าย
โอ้ ว้า ย
ไม่รอดแล้ววิ่งดีกว่า
เออเออมาดิมานี่มานี่มันตลกมากค่ะ
แอะ ไม
อ้า
่
ว วันนี้เธอไม่บอกฉันเลยว่ายังอยู่นะ
ว้าย เอ้า บันนี่กระโดดหนีเลย
โอ้ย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 
บันนี่กระโดดหนีจะปั๊บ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 กระโดดหนี
เมื่อกี้ชิโนบุยังอยู่ทำไมเธอไม่บอกฉันด้วยล่ะ
ฉันจะไปรู้เลยฉันก็ไม่เห็นเนี่ย
โอ้ยตอนนี้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่บ้านเราพังหมดเลยอ่ะ
โอ้ยพังกว่าเดิมอีก
น่าจะต้องสร้างใหม่แล้วอ่ะชายเกิล
ฉันก็ว่างั้นแหละอย่างเงี้ยคงใช้ป้องกันอะไรไม่ได้แล้วแหละ
น่านะดีโอ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีบ้านอะไรที่น่าสนใจบ้างรอบนี้ชายเกิล
โอ้ยว่าแต่บันนี่ฉันว่าแก๊งดาบพิฆาตอสูรน่ะปกติเขาต้องจัดการอสูรไม่ใช่หรอหรือว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าน่ะ
ว่าไง ชายเกิลเป็นอสูรเวลาโกรธหงุดหงิดชายเกิลเป็นอสูรเลยแหละ
ไม่นะ บันนี่ก็เป็นอสูรไม่งั้นดาบพิฆาตอสูรจะจัดการเธอทำไมล่ะ
อืมไม่อยู่อ่ะโอ้รอบนี้อันนี้เป็นบังเกอร์ปะเนี่ยอุ้ยบันนี่อยู่ในบังเกอร์
โอ้ เฮ้ยฉันมองไม่เห็นเธอเลยอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเป็นหลุมหลบภัยแน่เลย
ฮัลโหล หลุมหลบภัยชายเกิลว่าอันนี้ผ่านไหม
ถ้าชิโนบุมาแล้วไม่รู้ว่าในนี้มีเราอยู่เราก็ปลอดภัยอะดิ
ปลอดภัยสิไปเข้าไปแอบข้างในดีกว่า
โอเคโอเคว่า
อะไรปั๊บบันนี่แอบในหลุมหลบภัยโอ้ในกล้องไม่เห็นว่าเราอยู่
โอ้ โอ้ยแต่หัว หัวฉันโผล่อะบันนี่อุ้ยแอบมิดแล้วฉันแอบมิดแล้ว
ชายเกิลหลุบแอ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 บไว้
บันนี่หูเธอโผล่
ไอ้แป๊บแอบแอบแอบชายเกิลว่าชิโนบุมาหรือยังเนี่ยไอ้เจ้าปึ๊บบันนี่ขอดูหน่อย
หูเห็นเห็นหูอยู่ เธอกระโดดดูสิ
อะเดฟ มายังเอฟ
ยังไม่มา มาแล้ว
มันไม่เห็นหรอกอะ
ว้ายเว
ไป้
ย บันนี่ฉันว่าเราคิดผิด
ในหลุมหลบภัยยังเห็นอีกเหรอ รอบนี้บันนี่อุตส่าห์ทุบกระปุกน้องหมูของบันนี่เลยนะ
โห นี่เธอทุบกระปุกได้ใหญ่มากเลยอะ
แหมขอเรียนเชิญทุกคนเข้าสู่บ้านขนม
โอเค ฉันเข้ามาแล้ว นี่มันร้านเบเกอรี่ชัดๆ
ใช่ ร้านเบเกอรี่นี่คือบังหน้าเฉยๆนะชายเกิลแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้คือแท่นขึ้นไปสู่บ้านลอยฟ้าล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 า
โห เราว่าแต่ขึ้นไปทางไหนเนี่ย
เป็นไง อ่าไม่บอกแต่ว่าขอพามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้คือเครื่องที่ทำให้เราไปสู่หอคอยบ้านลอยฟ้า
โอ้โห ทำไมรอบนี้มันดูไฮเทคขนาดนี้ล่ะ
ไฮเทคอยู่แล้วชายเกิลนี่ปิด
เอาฉันเข้าด้วยสิ หรือว่าต้องมีคนควบคุมเหรอ
เรื่องอะไรจะให้เข้า เปิดเลย
โอเค กด on แล้ว
เออ
โอ้
บันนี่ลอยเฉยอะ
เฮ้ย ข้างในมันมีแรงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ชายเกิลเดี๋ยวเอาลิฟต์ลงไปรับนะ
ได้เลยโอ
เรียบร้อย
้
เข้าไปเลยเย้ชายเกิลขึ้นมาแล
เย่เย่เย้
ว่
ฉันอยู่บนลิฟต์แล้ว
โว้
โอ้
ติดิง
เฮ้ย ฉันชอบจังเลยบันนี่
อันนี้คือเลือกเอาได้เลยนะชายเกิลจะอยู่ห้องไหนนะตามสบาย
รอบนี้ฉันรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆเลยอะบันนี่มีทั้งบ้านลอยฟ้า
ปลอดภัยหายห่วง
และมีร้านเบเกอรี่บังหน้าน่ะ
ชายเกิล
โอ้
พร้อมขึ้นบ้านลอยฟ้าหรือยัง
ขึ้นยังไงอะบันนี่
นี่ทางนี้จะพาเราว้าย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 
เอ้ ย
อะไรเนี่ย
ควงหมุนติ้ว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 เลย
ไม่เป็นไรงั้นบันนี้ปีนเชือกขึ้นบ้านลอยฟ้าก็ได้
ปีนไปเลย
ถึงแล้วบ้านลอยฟ้า
ชายก็ว่าชายก็ว่าคงต้องขึ้นทางนี้สินะ
เชิญเชิญเข้ามา
ไต่สลิงวิ่งวิ่ง
โอเคก่อนอื่นเลยเรามารีวิวบ้านลอยฟ้ากันดีกว่าชายเกิลตามมาตามมานี่มาตรงนี้จะเป็นห้องพักรับรองนะนี่ตู้เย็นห้องกินข้าวอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะอดเมื่ออยู่ตรงนี้
ไหนไหน
อันนี้จะเป็นเครื่องสร้างออกซิเจนเพราะว่าเวลาอยู่บนชั้นบรรยากาศสูงๆออกซิเจนมันจะต่ำเนาะ
อ๋อ อืม
โอเคอันนี้จะเป็นเครื่องควบคุมทำให้บ้านมันลอยฟ้าได้โดยที่มีบอลลูนลูกนี้นี่แน่แฮ
สุด
คราวนี้เรา
ยอด
สุดยอดปะ
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไหมทุกคนถ้าคิดว่าสุดยอดกดหนึ่งกันเข้ามาเลยครับ
โอ้โหใช้ก็กดให้แล้วนะบันนี่
เอว่าแต่นี่พอเรามีบ้านลอยฟ้าหรูๆหราๆเนี่ยทำไมชิโนบุถึงไม่ออกมาเนาะ
นั่นสินะ หรือว่าเขาไม่กล้ามาแล้วเพราะเธอมีบ้านลอยฟ้า
โอ้บ้านลอยฟ้าปลอดภัยหายห่วงบันยังไงบันนี่กับชายเกิลก็ไม่โดนเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะมันมาแล้วนี่ว้าย
ว้าว
โอ้บ้านลอยฟ้าตกเลย
ตู้คอนเทนเนอร์ของบ้านลอยฟ้าเธอหลุดไปแล้วนะ แต่ว่าเฮ้ย
อุ้ยกระโดดสูงมากเลยนะ
ใช่
อ้า
เฮ้ยบันนี่เธอถอยหน่อย
ย
โห
บันนี่ขึ้นข้างบน
บ้านลอยฟ้า
ข้างบนขึ้นข้างบน
ว้า
ว้า
ย โอ้ย
อุ้ยบันนี่ยังรอดบันนี่ยังรอดโอ้ยบ้านลอยฟ้ายังไม่รอดเลยชายเกิลบันนี่อยู่ในบ้านขนมนะ
<laughs>
เธออยากมาดูศพบันนี่อยู่ในบ้านขนมนะชายเกิลมันเฝ้าบันนี่อยู่
เฮ้ย ฉันไปหาเธอไม่ได้เลย แล้วอย่างนี้ฉันไปช่วยเธอยังไงล่ะ
มันเฝ้าบันนี่อยู่ ทำไงดี
โอ้ย เดี๋ยวฉันจัดการให้ก่อนเองเธอไม่ต้องห่วง
จัดการยังไง
นี่ไง อาร์ พี จี เว้ย
โอ้ยชายเกิลฉันว่ามันมันไม่ยอมชายเกิลแล้วนะ
มันรู้ตัวแล้ว มันรู้ตัวแล้วโอ้
อ้าว
มันเป็นจังหวะชุลมุนน่ะ